Deposit Photos Music.
สวัสดีครับผมธวัชชัย ก่อนจะมาเข้าคู่วันนี้ แอดจะมาสรุปแนวทางที่ให้ไว้ของเมื่อวานกันก่อน เป็นคู่ระหว่างสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สเปอร์ก็ได้เอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ สองประตูต่อศูนย์ คู่นี้ก็ทำให้ผิดหวังครับไปไม่ถึงฝันนะครับ ต้องขออภัยกับคนที่ตามมาด้วยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เป็นคู่ระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้เตะกันในเวลา สี่ทุ่มครึ่งของบ้านเรา ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างท็อปวันเจ็ดแปดเก้า วี ไอ พี ที่มีครบจบในค่ายเดียว เพียงท่านบอกว่ามาจากช่อง YouTube ธวัชชัย รับโบนัสฟรีไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือจะฝาก หนึ่งพัน รับชุดฟุตบอลฟรี หนึ่ง ชุด สนใจสมัคร แอท ท็อปวันเจ็ดแปดเก้า วี ไอ พี ขอบคุณครับมาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุด นัดล่าสุดเวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับเชลซีไปได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือน สอง ที่ผ่านมา เรามาดูสถิติ ห้า นัดหลังสุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดกันก่อน ห้า นัดหลังสุดของเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง นัด นัดล่าสุดบุกไปเสมอบอร์นมัธไปได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสอง เดือน แปด ที่ผ่านมาส่วนสถิติ ห้า นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างเชลซี สถิติ ห้า นัด ชนะ สอง เสมอ สาม นัด นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปได้ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสาม เดือน แปด ที่ผ่านมา ดูจากสถิติทั้งสองคู่นี้ที่เคยพบกัน เอนไปทางทีมเยือนอย่างเชลซีมากกว่า ด้วยการจัดทีมที่ดี น่าจะสามารถเอาชนะเจ้าบ้านอย่างเวสต์แฮมไม่ยาก ใครอยากได้แนวทางมากกว่าหน้าช่อง เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ให้ครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ
Deposit Photos Music.